แอฟ ทักษอรตอบชัดสุดสถานะที่แฟนๆแห่จับจิ้นอย่างทิมพิธานนกุลชานนท์ตี๋ธนพล แถมยังลั่นเอาไว้แบบนี้บอกเลยเขินมากเป็นอีกหนึ่งสาวฮอตที่ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็มักจะถูกจับตาอยู่ตลอด แถมยังครองพื้นที่บนโซเชียลเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับนางเอกสาวแอฟ ทักษอรก่อนหน้านี้เจอแฟนคลับจับตามองเรื่องความรักโดนจับจิ้นทั้งกับนักแสดงหนุ่มรุ่นน้อง ตี๋ธนพล หรือจะหนุ่มทิมพิธาและยังมีพระเอกรุ่นน้องนนกุลชานนท์ซึ่งแอฟก็ได้มาออกรายการยังไงไหนเล่า ใน อี พี เจ็ดสิบสี่ แอฟ ทักษอรรักครั้งใหม่สัญญาว่าจะน่ารักค่ะที่มีก้อยนัตตี้ดรีม เป็นผู้ดำเนินรายการอีกทั้งยังเผยคลิปเปิดใจคุณแม่เนื้อหอมโดยมีบางช่วงบางตอน ได้ถามถึงสโป๊คคนรักต้องเป็นแบบไหน หรือคนที่ชื่นชอบด้านแอปตอบว่าสำคัญมากๆของแอปคือการซื่อสัตย์ให้เกียรติจะครอบคลุมอะไรใหญ่ๆให้เกียรติก็จะดูแลเราดีจะไม่โกหกแอปว่าสำคัญ แอปตอบชัดชัดสถานะทิมนนกุลตี๋ซึ่งด้านพิธีกรก็ได้ยิงตรงถามคำถามเจ้าตัวเอาไว้ว่าถามว่ามีคนใกล้ๆจะเป็นคนนั้นได้ มาอยู่ตรงหน้าบ้างไหม แอปยอมรับว่าก็มีมีพอเราอายุเยอะขึ้นก็จะสกรีนคนในระดับหนึ่ง เขาก็คงรู้รุ่นนี้ถ้าไม่มั่นใจ คงไม่กล้ามาเล่นด้วยตอนนี้ชอบเด็กกว่าเท่ากันหรือโตกว่าแอปลั่นชอบหมดเลยไม่หรอก ชอบหมดเลยหมายถึงทุกคนก็เป็นเพื่อนที่ดีหมดไม่งั้นเราไม่คุย ทุกวันนี้แอปมีหน้าที่ความรับผิดชอบเยอะทำงานด้วยมีลูกด้วยต้องดูแล ถ้าเราจะเสียเวลาคุยกับเพื่อนสักคนต้องเป็นเพื่อนที่ดีกับเราจริงๆ ถ้าเป็นคนรักของใครสักคนเราเป็นคนแบบไหน แอปน่ารักสัญญาว่าจะทำตัวน่ารักทำเอาสามสาวกรี๊ดกันลั่นเพราะเราเคยทำตัวไม่น่ารักมาก่อน ไม่ใช่ไม่ใช่ล้อเล่นเมื่อก่อนก็คิดว่าเราจะเอาให้ได้ทุกอย่าง แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าเลือกเป็นบางอย่างก็ได้ พิธีกรยืดหยุ่นแล้วแต่เรื่องบ้างก็ได้ถ้าเมื่อก่อนจะเก็บทุกเม็ด แล้วมีสรรพนามเรียกคนรักไหมแอปตอบว่าเรียกชื่อเป็นเพื่อนก็ต้องเรียกชื่อถามถึงพี่หนุ่ม กรรชัยแซวพี่ทิมพิธาในรายการโหนกระแสก้อยแคปมาเราเจอพี่แอปต้องถามต้องรู้ให้ได้ แอปเดี๋ยวนะก้อยแต่นี่เป็นมุมคนนอกนะเลยอยากรู้พี่แอปคิดยังไง แอฟก็มุมคนนอกเหมือนกันคิดยังไงที่คนเชียร์เราหรืออึดอัดไหมแอฟคือเอาจริงๆเคยตอบไปแล้วว่าอะไรที่คนเชียร์แล้ว happy ก็แล้วแต่ก็ positive ตราบใดที่ก็ยังดีกว่าเขาว่าเราแต่คือตอบไปแล้วก็คือโดนเหมือนกันในขณะที่อาจจะมีบางคนไม่ happy ตอนนี้ก็พูดตรงๆว่าก็ไม่ค่อยกล้าตอบอะไรแล้วตอบได้เหมือนเดิมก็คือก็เป็นคนที่รู้จักกันมานาน ตั้งแต่วัยรุ่นถ้าจะย้อนนะก็รู้สึกหวังดีต่อกัน มีข่าวนี้แล้วก็มีข่าวบ้านถัดไปเหมือนกันเอ๊ะเรากับรุ่นน้องไหมกับรุ่นน้องเราคิดเช่นไรพี่ตี ธนพลแอฟตีน่ารักเจอกันมาหลายปีแล้วก็เท่าที่ทุกคนเห็นเลยก็จะไม่ได้ไปนอกรอบอะไรหรืออะไร ได้คุยได้เจอตามรายการอย่างที่ทุกคนเห็นอีกบ้านหนึ่งรุ่นน้องที่เล่นละครด้วยกันมานานกุล แอฟมารู้จักกันตอนที่ถ่ายซีรีส์ด้วยกันตั้งแต่ปีที่แล้ว Find Yourself เขาเป็นคนซีเรียสตั้งใจ มุ่งมั่นในการทำงานซึ่งบางทีก็ดีกับเราการอยู่กับคนแบบนี้ไฟเราอาจจะไม่ได้มีเท่ารุ่นนี้ ชี้ไปที่สามสาวแต่เนี่ยพอมาเจอรุ่นนี้เรารู้สึกว่ามีไฟมีพลังเออเหมือนได้ energy ดีๆ จากใครเห็นบอกว่าตอนนี้โสดบ้างไม่โสดบ้างแอปก็เห็นแบบนี้ชี้ไปที่นัตตี้ดรีมเขามีคู่กันก็อยากมีบ้าง ก็นั่นแหละโสดบ้างไม่โสดบ้างแล้วแต่อารมณ์